ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ จังหวัดอุดรธานีจัดกิจกรรมเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การทำงานของกำนันผู้ใหญ่บ้านในจังหวัดอุดรธานี เพื่อสร้างรอยยิ้มและคืนความสุขให้กับประชาชน นายสถาพร ศิริภักดี รองอธิบดีกรมการปกครองเป็นประธานเปิดโครงการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การปฏิบัติหน้าที่กำนันและผู้ใหญ่บ้าน โดยมีนายสุทธินันท์บุญมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นำนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ซอยชรบในจังหวัดอุดรธานีเข้าร่วมกิจกรรมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน เพื่อสนับสนุนนโยบายของคสช.ในการสร้างความปรองดองสมานฉันท์และคืนความสุขให้กับประชาชน ส่งเสริมความสามัคคีปรองดอง เน้นย้ำถึงความสำคัญและบทบาทหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน พร้อมให้ความรู้เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผ่านระบบทัชสกรีน และบอร์ดนิทรรศการ เพื่อสื่อสารให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูล ผ่านระบบที่ทันสมัยเข้าถึงง่าย และมีการประกวดสุนทรพจน์ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในหัวข้อ กำนันผู้ใหญ่บ้านมีบทบาทอย่างไรกับความสามัคคีปรองดองของลูกบ้านและคนในชาติ แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหมฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อ สวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน